สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JorJoy Channel นะครับ วันนี้เราอยู่ในช่วงบ่นแฟน อี พี หนึ่ง ตามที่สัญญาไว้จอยอะทำบ้านใหม่ใช่ไหมแล้วจะทำคลิปรีวิวเปิดบ้าน ระหว่างที่ทำไปทำมาทำบ้านเนี่ย มันมีสิ่งที่จอยอยากจะบ่นแฟนตัวดีของจอยแบบอย่างที่สุดนะครับ ก็เลยคิดว่าเอาช่วงรีวิวบ้านเนี่ยมารวบรัดไว้อยู่ในช่วงบ่นแฟน อี พี หนึ่ง นี่เลยน่าจะง่ายกว่า <laughs> โดยที่วันนี้นะครับเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษ นั่นจะเป็นใครไม่ได้ นอกจากนางแฟนตัวดีของฉัน มานี่
สวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับ
ก็คือในช่วงนี้นะคะจะเป็นการรีวิวบ้านแล้วก็บ่นแฟนไปในตัว เพราะว่า topic ในวันนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวกับการดีไซน์ วี เอส ฮวงจุ้ย ซึ่งจอยคิดว่าสถาปนิกนักออกแบบทั้งหลายน่าจะเจอปัญหานี้มาอย่างยาวนานนะครับ ทุกอย่างคิดดีหมดสุดท้ายแพ้ซินแส ซึ่งคนที่รับบทซินแสใน อี พี นี้ก็จะเป็นคุณแฟนตัวดีนะครับ เม้งนั่นเอง มาเราจะทำการรีวิวบ้านละ นี่จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นนะครับทุกคน
โซฟา
อ่าฮะนี่ไอประตูบ้านประตูบ้านฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบว่าอ่าโซนดูทีวี
โซฟา
อันนี้จะเป็นโซฟาที่
โซฟาตอนแรกอ่ะเราจะเอาเป็นหนัง ตอนนี้เปลี่ยนเป็นผ้า ไม่ใช่เพราะฮวงจุ้ยนะครับ แต่เพราะตัวปุ้ย คนขายเขาบอกว่าถ้าเลี้ยงแมวเขาไม่ขายที่เป็นหนังแท้ให้ เพราะเขากลัวมันข่วน เราก็เลยต้องใช้เป็นผ้านะฮะ เป็นผ้าที่ทนรอยขีดข่วนถึงหนึ่งแสนครั้ง
ชิ้นแรกคือโทษลูกก่อนว่างั้น พยายามพยายาม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นน้องปุกปุยนะคะ ปุกปุย เป็นกระต่ายตัวอ้วน ที่
ใหญ่กว่าแมว
ชีวิตนี้ขอแค่ลูบหัวก็พอ ขนาดไซส์แซงหน้าตัวปุยไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สิ่งแรกที่ตัวอยากจะบ่นทุกคนจะเห็นได้ว่าตรงนี้นะ โซฟา มันมีขนาดเท่านี้ก็จริงแต่ตอนแรกอะวางไว้ว่าจะให้มันเล็กกว่านี้ เพื่อว่าตรงนี้เราจะทำตู้
ชั้นวางของชั้นวางของ
ชั้นวางของ แต่จริงๆแล้วมันมีที่มานะ จะบอกว่าเฮ้ยตู้ไม่เอา แล้วก็เอาไอเนี่ยโต๊ะทำงานของอ่านางแฟนเนี่ยมาไว้ตรงนี้เลย นางบอกเลยปะไม่ได้ ติดคาน
คาน
อืม ก็จะบอกว่าเอ้ยเราทำมานี่หลุมแล้วนะฝ้าหลุมตรงนี้ไม่นับเป็นคานแล้วเออเป็นการแก้เคล็ดเป็นการแก้เคล็ดนางบอกไม่ได้มีคานซ่อนอยู่ข้างใน ก็ เออเอาที่แฟนสบายใจโต๊ะทำงานนางแบบเป็นเซลล์ขายของไงก็ตามนั้นแต่สุดท้ายพอจัดที่ไปจัดที่มา อยู่ใต้คานเหมือนเดิมค่ะ แล้ว ตู้โชว์กูล่ะหายไปแล้ว หายไปไหนก็ไม่รู้แล้วเรื่องที่สองนะ นี่ตรงนี้จริงๆแล้วเป็นประตูซึ่งจอยชอบมากจอยคิดว่าเออเนี่ยเป็นลานซักล้างอยู่ตรงนี้จะทำลานซักล้างอยู่ข้างนอก รู้ไหมทำไมต้องปิดม่านตลอดเวลาตามหลักฮวงจุ้ยแล้วตรงนี้ไม่ควรมีประตูค่ะมีแล้วทำไม
ไม่มันมันตรงกันมันตรง
มันมันตรงกับประตูตรงนู้น
มันตรง มัน
ประตูห้องครัว ไม่ดีค่ะฉะนั้นทำยังไงก็ต้องเอาม่านมาปิดบอกเลยนะห้ามเปิดนะเธอ
เคย เคย พลังมันไหล
เพื่ออะไรคือไอ้ตรงเนี้ยโคตรสะดวกเลยไว้ซักล้างไว้ทำนู่นทำนี่ใช้ไม่ได้จ้าปิดม่านตลอดเวลานะจ้าเพราะว่าเดี๋ยวพลังไหล ข้อสามอันเนี้ยจอยไม่ยอมไอ้สองข้อเนี้ยจอยยอมไปแล้วนะข้อนี้จอยไม่ยอมทุกคนอันนี้ตรงโต๊ะทานข้าวที่จอยแบบ love มากคือจอยอ่ะเป็นคนที่มีความฝันไว้ว่าอยากมีโต๊ะกินข้าวที่บ้านเป็นแบบโซฟา เพราะจอยเป็นคนชอบนั่งโซฟาที่ร้านอาหารมากเวลาไปกินข้าวกับเพื่อนเนี่ยเพื่อนจะรู้เลยถ้าเกิดว่าฝั่งหนึ่งเป็นโซฟานี่จอยจะรีบกระดึบกระดึบตัวเข้าไปเลยนะคะ จอยบอกว่า ตรงเนี้ยมันทำเป็นโซฟาโต๊ะกินข้าวได้แล้วแล้วก็โต๊ะโต๊ะกินข้าวมาวางอีกด้านนึงอ่ะเราไม่ต้องเอาเป็นเก้าอี้ก็ได้นะเราเป็นมานั่งเพราะว่าเราจะได้ไม่เกะกะตอนแรกนางคัดค้านค่ะมุมนั้นไม่ควรเป็นโซฟาอย่างยิ่งทีนี้งง why ทำไมล่ะทำไมคะ
มันจะทำให้ขี้เกียจ
เกี่ยว
<laughs>
เกี่ยวอะไร ไม่เข้าใจจะขี้เกียจหรือเปล่ามันอยู่ที่กูไม่ได้แปลว่ามีโซฟากูจะทำให้กูขี้เกียจเพิ่ม
เรื่องที่ผมขอเถียงเรื่องที่ผมขอเถียงเลยนะครับคนโบราณชอบบอกว่าอย่านอนกินนะขี้เกียจเนี่ยนอนกินแต่พอโตมาถึงได้รู้ว่าผู้ใหญ่ทั้งหลายที่บอกว่าอย่านอนกินแม่งบอกว่าเสือนอนกินเนี่ยสบาย
ใช่ไหม สุดท้ายก็เลยคัดค้านแล้วก็ค้านหัวชนฝาว่า ไม่ฉันจะเอาโซฟาโซฟาฉันต้องมีก็เลยเป็นอ่าเป็นที่นั่งไม้นะคะข้างล่างเป็นเก๊ะ
ใช่ครับ ทุกวันนี้จอยก็เลยกินข้าวแบบนี้
ถามว่าฉันเคยทำอย่างนั้นไหมไม่แล้วก็ต้องมีนี่นะแบบมีโคมไฟสองอันเล็กๆข้างบน แล้วก็โต๊ะกินข้าวไม้ มานั่งที่มีเบาะนิ่มๆนิดหน่อย I love love มากเป็นสิ่งที่จอยแบบ love ที่สุดดีอะที่ค้านเอาไว้แล้วก็นี่เลยนะสิ่งที่ทำให้จอยและคนออกแบบปวดหัว หิ้งพระค่ะเอ้ยการมีหิ้งพระในบ้านเป็นสิ่งที่ดีจอยโอเคก็ดีค่ะวางไว้ไหนล่ะเอาไว้ตรงนี้ใช่ป่ะบอกว่าเธอมุมนี้เป็นมุมที่ดีที่สุด ออกสู่หน้าบ้าน โอเคงั้นเออเราเดี๋ยวเราทำหิ้งพระเพิ่มไหมเพราะว่าอะไรรู้ไหม จอยอยากให้ตู้เก็บของมันสมมาตร คือจอยอยากได้ตู้แบบสองข้างให้มันเหมือนกันเว้ยแล้วแต่มันไม่ได้เพราะอะไรวะต้องหันตู้ด้านหนึ่งไปทำหิ้งพระให้นาง จะบอกเออเป็นทำกรอบแล้วก็ให้หิ้งพระอยู่ในตู้ได้ได้ไหมแบบไม่ต้องทำฝาปิดก็ได้นะขอให้มันเป็นกรอบที่มันเท่ากันอะเท่ากันอะนางบอกไม่ได้ เพราะอะไร
มันต้องแยกออกจากกัน มันต้องแยกออกจากกันไง
แล้วที่ อ่าคนออกแบบปวดหัวนะ หิ้งพระต้องสูงเท่าไหร่คะ
ร้อยเก้าสิบเท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว
เก้าสิบเจ็ดป่ะหรือเก้าสิบสาม
น่าจะประมาณนั้น
แล้วความกว้างอะ
กว้างต้องหกสิบเอ็ด ลึกต้องสี่สิบเอ็ด
ไอ้เลขพวกนี้คืออะไรวะทำไมต้องมีอ่ะ แล้วคือตอนที่นั่งเนื้ออกว่าเราเรานั่งคุยกับคนออกแบบภายในจอยกับคนออกแบบภายในเพื่อนเพื่อนเม้งนะคะที่ชื่อแชงว่าแบบทำหน้าแบบฮะ อ่ะให้แก้ตัวมีอะไรจะแก้ตัวไหม
ดี เพราะว่างานเปิด พี โอ มาแบบ รัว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 
จะตีด้วยกล้องโกโปร
แล้วก็ นอกจากความสูงความลึกความกว้างที่ถูกกำหนดแล้วนะครับ มันต้อง
มีลิ้นชัก
มีลิ้นชักสำหรับใส่วางของไหว้เวลาไหว้
ลิ้นลิ้นชักต้องยาวเท่าไหร่
เท่ากันสี่สิบเอ็ดเอ้ยยี่สิบเซนยี่สิบเซน ลิ้นชักต้องยี่สิบเซนแล้วจะออกมากว้างกับยาวมันจะเท่ากันพอดีหกสิบเอ็ด
อ๋อ คิดไว้แล้วแต่อันนี้คือยอมได้ก็เลยปล่อยผ่านนะครับส่วนคนที่รับกรรมก็จะเป็นอ่าคนออกแบบภายในแทนที่ต้องมา อ่ารับชะตากรรมในการคำนวณ
พีโอมา
จำนวน เซนติเมตรที่แบบว่าประหลาดพิสดารมากนะครับ ห้องครัวในบ้านไม่มีอะไร ก็จะแบบเล็กๆก็จะมีไมโครเวฟเครื่องชงกาแฟ ซิงค์ล้างจาน ตู้เก็บของมากมายแล้วก็ ตู้เย็นหนึ่งตัว อยู่ข้างในนะครับแล้วตรงนี้อ๋อตรงนี้จะทำเป็นต่อเติม ไม่รู้จะพูดยังไงทุกคนดูสิ่งสิ่งนี้สิ่งที่จะคิดว่ามันไม่มีประโยชน์ที่สุดในบ้านแต่นาง request มา สิ่งนี้ที่เรียกว่าธรณีประตู เคยสะดุดธรณีประตูตอนเด็กล้มคางแตก ไม่น่าเชื่อว่ากูมีบ้านใหม่กูยังต้องมีธรณีประตูอยู่เพราะว่าอะไรคะ
กันเงินไหล
วิธีการเงินไหลที่ดีที่สุดของเธอคืออะไรรู้ปะลบ Shopee ลบ Lazada แล้วก็เลิกไป F ของมั่วซั่วใน Facebook Live สักที นี่พูดถึง F
เดี๋ยว
Facebook Live พ่อครัวไง ไป F มีดมา มีดอะไรนะมีดญี่ปุ่น แต่พอกลับมาดูของที่ไทย Made in
ใช่นะ
F มาโคตรแพงตอนแรกอะจอยก็แบบเออเอามีดแบบดีๆหน่อยก็ได้
อย่าใช้คำว่า F นะครับผมไม่ได้ F มา
อะไรจะไปทำอะไร
ผมประมูลมา
แล้ว
มันคือการแข่งขัน
รู้สึกชนะไหม Made in China ก็ยังชนะอยู่
ชนะ ชนะ Money Power
แล้วถ้าเกิดว่าจอยสะดุดไอ้ธรณีประตูนี้นะ จอยจะฆ่านาง
นี่ไม่ใช่ธรณีประตูธรรมดา
อะไร
กำหนดความสูงกับขนาดด้วย
จริงเหรอ
จริงสูงสี่เซน
แล้วกว้างอะ
สาม
แล้วก็อันนี้จะเป็นครัวนอกครัวนอกเพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณพ่อครัวหัวป่าเขาบอกว่า ฉันอยากมีครัวนอกฉันอยากผัดแบบ อย่างเงี้ย ดูอันนี้เป็นครัวนอก ถูกใจเขาละถ้าเกิดว่าฉันทำมาหลายแสนแล้วเธอไม่ทำกับข้าวฉันกินนะฉันจะฆ่าเธอด้วยความที่ว่าจอยอ่ะ แบบจะทำครัวนอกให้นาง ซึ่งไอ้ครัวนอกเนี่ยจอยอ่ะรู้ตัวว่าจอยไม่ทำอาหารจอยไม่ได้ใช้อยู่แล้วก็เลยอยากให้นางจัดการค่ะเป็นคนเลือกว่าเออเลือกสีเลือกลายแบบเอาที่นางชอบเลยนะแต่จะขอว่าอย่าหลุดธีมบ้านก็พอธีมบ้านถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นเนี่ยก็จะเป็นอ่าขาวๆไม้ๆใช่ไหมนางก็บอกว่าเอ้ยฉันขอเคาน์เตอร์ครัวเป็นแบบ loft สีเทา มันยังไม่หลุดธีมมากก็พอให้อภัยได้เพราะกำแพงสีขาว ตรงนี้จะขอเป็นไม้ไปแล้ว ตรงนี้ตรงนี้ด้วย นี่จะเป็นรางสักรางนะคะ ส่วนไอ้ตรงนี้เขาบอกขอเป็น loft แล้วก็บานไม้จะก็อ่ะโอเค ได้ say yes อันนี้เป็นหินแกรนิตจะทนมาก
ตอนแรกเราออกแบบเป็นหินดำ
อืม อ๋อตอนแรกเราออกแบบเป็นหินดำ ทำไมไม่ได้อะ
มันดูเป็นแบบขาวกับดำธาตุมันไม่ครบเราต้องหา
อะไรนะ อะไรนะ
ธาตุ ธาตุมันไม่ครบ เราต้องหาธาตุมาเสริม ตอนแรกเราถ้าเกิดว่าจะเอาแบบ
ไม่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 นางพูดข้ามมาอันหนึ่งตอนแรกนางไม่ request สีดำ ทุกคนคิดภาพตามนะ นี่สวยเข้าธีมนะครับ นางบอกว่าขอ top หินเป็นสีเขียว ฟังไม่ผิด สีเขียว
ธาตุมันจะได้ครบไงมันมีธาตุแต่ว่ามันไม่สวยก็เลยหาสีเป็นขาวมาให้มันทดแทน
อืม เราข้ามอีกแล้ว สีเขียวตอนแรก เธอเอาหินแกรนิตที่แบบเป็นสีขาวแล้วมีหินเขียวแซมไหมจอยบอกไม่ ถ้างั้นอ่าไอ้ชั้นวางตรงเนี้ย สีเขียวได้ไหม บ้าหรือเปล่า เธอ choice สุดท้ายแล้ว top up ครัวชั้นสีเขียวเป็นสติกเกอร์แปะจะจะด่าให้ นางบอกไม่ใช่อย่างนั้น ง่ายอย่างนั้น อะไร ขอแค่สติกเกอร์ผลหมากรากไม้แปะตรงกำแพง นางบอกว่าขอแค่เป็นผลไม้ต้นไม้สีเขียวกูแบบ ไม่ ทุกคนคิดภาพ ถ้าฝ่ายตัดต่อทำสามารถทำได้นะครับ ช่วยลองเปลี่ยนภาพตรงนี้เป็นสีเขียวที ไม่ได้ปะวะ ก็เลยมาลงท้ายด้วยสีขาว ทุกคนตามหลักทำบ้านเนี่ย ถ้าสมมติว่าตรงไหนลงเสาเข็มเขาต้องเริ่มจากตรงนั้นก่อนป่ะ จอยก็แบบเอ้าทำไมไปแก้ประตูหน้าบ้านก่อน จอยก็เอ้าพี่ ไม่ทำหลังบ้านก่อนเหรอคะตรงต้องลงเสาเข็มไม่ใช่เหรออ๋ออ๋อก็เม้งบอกว่าให้ไปทำประตูหน้าบ้านก่อนจอยก็ฮะ why why ทำไมอ่ะ ทำไมบอกเหตุผลไป
เขาบอกว่าปีเนี้ยต่อเติมอ่ะทิศเหนือ ไม่ค่อยดี ก็เลยหลอกเจ้าที่ทำทิศใต้ก่อน
ฉันจะไปฟ้องเจ้าที่อยู่นี้แหละ ตอนนั้นผู้รับเหมาก็งงค่ะแต่เขาก็ทำให้นะเพราะว่าแบบเออเป็นอ่าเป็นคนรู้จักกันเขาก็เข้าใจแหละว่าเออ
รุ่นพี่รุ่นพี่
เป็นธรรมดาว่าแบบเออคนเราจะมีความชงความเชื่อแล้วไอ้สิ่งที่จอยรำคาญเมงที่สุดเลย ในบ้านนี้นะ ใช้ของไม่เคยเก็บเป็นที่เป็นทางแล้ว
สะอาดสะอ้านเรียบร้อย
ทุกคนข้างในเปิดออกมามีแต่ของเม้ง แล้วคือจอยยังไม่ได้จัดห้อง stream ของจอยก็อยู่ในลังค่ะแล้วจากนางก็บ่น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 เก็บของไม่เรียบร้อยจอยก็เลยเออไปเปิดดูเว้ยไปเปิดดูตามตู้ตามอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ เนี่ยนี่ของนางหมดเลยนะเว้ย
<laughs> อันนี้
เนี่ยนี่ของนางนี่ของนางนี่ของจอยที่จะบอกว่าจะขอจะขอเก็บไว้ชั้นล่าง
ก็ กำลังจะขาย
แล้วก็บอกว่าของฉันเยอะอยู่ในลังอ่าเนี่ยของฉันตั้งโชว์
ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้ว
นั่นอะไรอ่ะ ไม่นี่อะไรอ่ะ วันก่อนเปิดมายังไม่มีเลย
เอ้ยใครเอามา